ก็ผมใส่ตลอดเลยนะมันเท่นะต้องใส่ให้คุ้มซะหน่อยนะไอ้น้อง แลกมันหลายเหรียญเนี่ย กินเลือดกินเนื้อเกอเแม่งนอนดึกด้วย
แน่นอนนะว่าถ้าทุกคนจะใช้ท่า Friendship เนี่ยทุกคนจะต้องมีเกียร์ 2 ใบนี้ เกียร์ Epic ใบแรกก็คือ Bracing Training ผู้ที่สวมเกียร์นี้จะเพิ่มโอกาสการโจมตีติด Lethal Blow มากขึ้น 15%หรือมี Critical ระดับรุนแรงติดตัว 15%ส่วนต่อมาก็คือถ้าเราใช้ท่า Special Attack ท่าใดก็ตาม ผู้ที่สวมเกียร์มีโอกาสสูงสุด 100%จะทำให้เป้าหมายติดสถานะโล่แตกหรือ Shield Break เป็นเวลา 7 วินาทีก่อนที่จะโดนท่า Special Attack ในส่วนความสามารถเฉพาะตัวของ Liu Kang ถ้าหาก Liu Kang ใช้ Combo Ender สำเร็จ ตัวของรูเองจะได้รับสถานะใหม่ที่มีชื่อว่า Courage สถานะ buff Courage จะมีแค่ตัวละคร Liu Kang เท่านั้นที่สามารถใช้ได้ เราสามารถสะสม stack ได้สูงสุด 4 stack เมื่อ Liu Kang ได้รับ Courage 1 ขั้น Combo Ender ในครั้งต่อไปมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นท่า Special Attack 1 ทันที และทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun หรือมึนงงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ สถานะ Courage มีโอกาส 25%ที่จะเปลี่ยนเป็นท่า Special Attack 1 ทันที โดยไม่จำเป็นต้องสะสมให้ครบ 4 stack ส่วนความสามารถในการใช้ท่า Friendship เพียงเราติดเกียร์นี้คู่กับเกียร์ Blazing Grado เราจะสามารถใช้ท่า Friendship ได้ เงื่อนไขก็คล้ายๆกับ Brutality เลย แต่ต้องสะสมหลอดพลังงานหลอดที่ 4 ให้เต็มก่อนถึงจะสามารถใช้ท่า Friendship ได้ ส่วนความสามารถระดับสูงสุดก็คือผู้ที่สวมเกียร์จะสามารถสร้างความเสียหายได้ทีละ 10%เป็นเวลา 4 วินาที แต่ความเสียหายที่สามารถสะสมได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 100 และนอกจากนั้นยังมีโอกาสอีก 25%ที่ทำให้เป้าหมายติดสถานะตาบอดเป็นเวลา 8 วินาทีแบบเรื่อยๆ ส่วนเกียร์ระดับ rare เนี่ยก็คือ Blazing Grado เกียร์ใบนี้จะทำให้ผู้ที่สวมใส่สามารถต้านการโจมตีประเภท unblock ได้สูงสุด 30%และมีโอกาสสูงสุด 15%ที่จะสามารถ remove buff ทั้งหมดที่อีกฝั่งออกเมื่อโจมตีปกติ ส่วนความสามารถสุดท้ายก็คือตัวละครที่สวมเกียร์นี้จะได้รับ buff โล่ทันทีเป็นเวลา 10 วินาทีทุกครั้งที่เริ่มเกมและเปลี่ยนตัวลงสนาม